ออฟฟิศ 101 PRODx Podcast สนับสนุนโดย PRODx Creative Academy สถาบันเรียนศิลปะออนไลน์ที่ดีที่สุดสำหรับคุณ
สวัสดีครับ ผมเนสสิริชัยสิริชัยสุทธิกรนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Office 101 PODx Podcast นะครับ วันนี้เราอยู่กับหัวข้ออุปนิสัยใหม่สร้างชีวิตใหม่นะครับ เราจะเป็นไปตามสิ่งที่เราทำซ้ำๆนั่นแหละ ซึ่งสิ่งที่เราทำซ้ำๆไม่เรียกว่าการกระทำแต่เรียกว่าอุปนิสัยต่างหากนะครับ อริสโตเติลได้กล่าวไว้นะครับ หากเราต้องการสร้างอุปนิสัยใหม่ โดยปกติแล้วคุณต้องใช้เวลาประมาณ 21 วัน เมื่อประมาณ 2,500 ปีก่อนคริสต์ศักราชเนี่ยอริสโตเติลนักปรัชญาชาวกรีกได้กล่าวไว้ว่า เราสามารถเปลี่ยนชีวิตได้ด้วยการเปลี่ยนอุปนิสัย แก่นสำคัญคือการหาแนวทางในการทำอะไรใหม่ๆ เพื่อที่อุปนิสัยเดิมๆของเราเนี่ยจะเปลี่ยนไป และขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในการเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยก็คือ การรับรู้และตระหนักถึงอุปนิสัยเดิมของเรา ไอน์สไตน์ได้ให้คำนิยามของคำว่าโง่บัดซบเอาไว้ว่า มีแต่คนบ้าเท่านั้นที่ทำแต่สิ่งเดิมๆซ้ำๆแต่คาดหวังผลลัพธ์ที่แตกต่าง อาจจะฟังดูแล้วงงนิดนึงนะครับ ผมจะอธิบายเพิ่มเติมให้ก็คือนิสัยกับอุปนิสัยมันไม่เหมือนกัน อุปนิสัยเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยได้ยินบ่อยนักนะ อุปนิสัยคือการที่เราทำอะไรซ้ำๆทุกวันทุกวันจนมันเป็นอุปนิสัยไปแล้วอะเป็นแบบนิสัยติดตัวไปแล้วอะสมมติว่าคุณตื่นเช้ามาคุณบอกว่าเฮ้ยเห็นคนประสบความสำเร็จเขาชอบอ่านหนังสือกันตอนเช้าไหนเราลองมานั่งอ่านบ้างดิคุณทำแบบนี้เพียงแค่ 2-3 วัน มันยังไม่ได้เรียกว่าอุปนิสัย เพราะว่ามันเหมือนกับแบบคุณยังฝืนที่จะแบบว่าต้องมาอ่านหนังสือตอนเช้าอยู่ แต่ถ้าคุณทำเรื่อยๆจนประมาณถึงแบบเขาเขียนไว้ว่าประมาณ 21 วัน สิ่งนั้นจะกลายเป็นสิ่งที่โฟลว์ไปกับชีวิตประจำวันของคุณไปโดยทันทีนะครับ ก็คือการอ่านหนังสือตอนเช้าก็จะเป็นเรื่องที่แบบถ้าวันไหนที่คุณไม่อ่านคุณก็จะรู้สึกว่าหงุดหงิดใจอ่ะเหมือนวันนั้นเริ่มต้นของวันได้ไม่ดีอะไรประมาณนั้นนะครับมันกลายเป็นอุปนิสัยไปแล้ว แต่ในช่วงแรกที่คุณเริ่มอ่านหนังสือตอนเช้าอ่ะสัก 2-3 วันแล้ววันที่4ไม่ได้อ่านคุณก็ยังไม่ได้แบบรู้สึกอะไร เพราะว่ามันยังไม่ได้ฝังไปในอุปนิสัยในชีวิตประจำวันของเรานะครับ เราเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ไม่ยากนะครับ ถ้าเกิดว่าเราตั้งใจและมีวินัย การพัฒนาอุปนิสัยใหม่จะเปลี่ยนทิศทางชีวิตของเราให้มุ่งหน้าไปสู่เป้าหมายที่คาดหวังได้ ถ้าเราเปลี่ยนอุปนิสัยของตัวเองได้ ตัวอาจารย์ที่เขียนหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าเขาการันตีความสำเร็จในชีวิตของเราได้เลยนะครับ ถ้าเรากำจัดนิสัยที่ไม่ดีออกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการมาทำงานสาย รับประทานอาหารที่ไม่มีคุณค่าทางโภชนาการ ผัดวันประกันพรุ่ง ชอบพูดแทรกขัดคนอื่น หรือว่าเป็นทาสของโทรศัพท์มือถืออะไรก็ตามนะครับ ซึ่งเป้าหมายของบทนี้คือการแนะนำแนวทางให้คุณได้รู้จัก 10 อุปนิสัยประจำวันที่ดี และสร้างให้ได้ภายใน 3 เดือนนับจากนี้นะครับ ต่อไปนี้ก็จะเป็น 10 อุปนิสัยที่เขาได้ list ไว้นะครับ ก็จะมีออกกำลังกายให้ได้สัปดาห์ละ 3 ครั้ง เป็นคนคิดบวก คิดถึงเป้าหมายอยู่เสมอ ไปเดินเล่นตามชายหาดบ้าง เดินชมป่าชมไม้บ้าง เดินเล่นในสวนสาธารณะบ้าง ไม่ใช่อุดอู้แต่อยู่ในห้องทำงานนะครับ ใช้เวลากับครอบครัวให้มากขึ้น รับประทานผักให้มากขึ้นกว่าเดิม ออกไปพบปะเพื่อนฝูงบ้าง อ่านหนังสือให้ได้อย่างน้อยวันละ 30 นาที ใช้เวลาอยู่กับตัวเองเงียบๆสักวันละ 15 นาทีนะครับ การตอบคำถามของตัวเองในลักษณะนี้เนี่ยช่วยให้เรามองเห็นภาพการเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนมากขึ้น ที่สำคัญเมื่อคุณทำได้น่ะจงอย่าลืมชื่นชมและให้รางวัลกับตัวเองนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Office 101 PODx Podcast ครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ